กราบสวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาดูเกม Roblox นะครับผมนะ
มันมองถึงมันทำไมเนี่ย
วันนี้เราอยู่ใน map อะไรเอ่ย
แมมเมอร์เดอร์ครับ
อ๋อใช่
แล้ววันนี้เราจะมีคนแชร์มาด้วยคือติตีนะครับติตีนี่ครับเขาเป็นแต่งตัวเป็นนูบ
แล้วเองจะมาอัดกันทำไมล่ะเออฆาตกรฆาตกร
อ่ะ
เหมือนได้ยินเสียงเชือด
หนีดีครับ
เหมือนได้ยินเสียงเชือด
เออ อันที่จริงอ่ะท่าติตีก็ชอบนะไอ้ท่าติตีเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
50 Robux
50 Robux
โอ้คิดว่า100
สนใจอะดิ
เฮ้ย
เอ้า นูบตาย เฮ้ย เฮ้ย
ติตีคิดว่าใครเป็นอ่ะน่าสงสัยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ ใครเดินตามเขาตะ
พี่รู้แล้วใครเป็น
ใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยววะ
อย่าบอกนะว่าพี่เป็น
ไม่ไอคนที่ใส่หมวกแล้วหัวสีเหลืองอ่ะ
ไปดิ
นี่ไงพี่อ๋อไม่ใช่
ฮะ หมวกอะหมวกเป็นลายเขียวๆเป็นลายแบบเนี้ย เนี่ยตีตีเห็นไหมนั่นนั่นนั่นตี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 นั่นแหละนั่นแหละที่เองหันหน้าอยู่อ่ะมันเดินมันไปละ
งั้นมันตอนนี้มันอยู่
ไม่มันเป็นเหรอ
ใช่ใช่มันเพิ่งปักเอามีดปักอกพี่ไป
เฮ้ยเก็บเหรียญด้วยนะมันเก็บเหรียญได้แค่40
มันก็
guys ไฟ
ก่อน
งงเมียงเมียง
มาบอกมึงจะโดดทำไมนักหนา
บัก บักปุ่มปุ่ม
นี่ตายไปดิโดดนักเชือดเลย
แล้ว
ว้าว
มีเมฆงูนะพี่ตีกับเมฆ
ตำรวจของเรา
เมฆหิมะกับปืน
แลกของกัน
เบรอ
แลกกับใคร
แลกกับเขาอ่ะ
โอ้ยพี่ตีนี่เติมมาเนี่ยเดี๋ยวขอบอก
อ้าวนั่นปืนตีเหรอ
ก็ปืนลายจุดๆอ่ะ
จำไม่ได้ อ๋อ
ไม่ได้แลกแล้วเพราะพี่ตีแบบ
ผมก็ innocent เหมือนกัน
แล้ว ไม่ได้แลกแล้วอ่ะ
นายจ๋าใครเปิดเพลงนี้นี่คาสีจะตามมาฆ่าพี่นี่
เฉย
มันตามผมอ่ะ
ๆเอามันเดินมาเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรล่ะเราเรียนสกอร์ด้วย
ไม่มีอะไรเอ้ยตีตีขึ้นมาตีตีขึ้นมา
งะ
อ่ะ
ใครเป็น
ไอ้ตีไง
ตี
โอ้ยขึ้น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 ตำรวจก็บ้าแล้วพี่เห็นเองถือมีดอยู่เนี่ย
ตีเป็นตำรวจตีเป็นตำรวจ เป็นตำรวจ ตีเป็นตำรวจจริงๆ
เขาเห็นเองถือมีดอะตี
ไม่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  เฮ้ย
<laughs> เย้
คนหนึ่ง
ยิงได้แล้ว
พันมะม่วงอ่ะฆ่าได้สองคน
เย
แต่ได้เป็น
้
จะได้ XP
วีรบุรุษช่วยโลกเอาไว้หลังจากที่ตำรวจตายไป
ได้ XP 1,400
เออ
ใจเย็นสิ
เอาล่ะนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน
เอ้า
map murder
งะ
แล้วแต่ที่พี่ช่วยโลกเอาไว้พี่กลายเป็นตำรวจเฉยเลย
เป็นอีกแล้วเหรอ
เออพี่เป็นตำรวจอันนี้พี่เป็นตำรวจแล้วเมื่อกี้พี่เป็นแค่ฮีโร่อันนี้พี่เป็นตำรวจเลย
ถือปืนหน่อย ถือปืน
ปืนทำไมเดี๋ยวฆาตกรก็รู้ตัว
ถือให้หน่อย
เพราะนี่ไงพี่ถือละ ถือละ
เอ้ยมันอาจจะเป็นมีดก็ได้
โบแมน
ตีเคยบอก
เหรอ
อันนั้นอะติใช้โอ้โหรู้เลยว่าใครเป็นฆาตกรเมื่อกี้ใครปามีดมาไม่รู้
ใคร
มีดสีฟ้าวาร์ปเลยอ่ะ
เป็น มีสีฟ้า
เกือบโดนตี
มีสีฟ้า
ไอ้ไม่รู้อ่ะอ๋อนี่ไงไอ้ผู้หญิงใส่ชุดนอนอ่ะ
แล้วผู้ หญิงใส่ชุดนอน แล้วอยู่ไหนอะ
ที่มันถือหมีอ่ะ เออไม่รู้ดิ
ถือหมี อยู่ไหนอะ
ตามตีมาตามตีมา
ด้วย
โอ้ยเองจะล่อไปเองจะล่อพี่ไปตายเหรอ
เฮ้ย ตีโกวิต้าตายว่ะ ตีโกวิต้าตาย
เออ ตีตีเองค้ำจุนด้านหลังพี่หน่อยเอ้ยเอ้ย
นี่ คนนี้
นี่ลงมาลงมาลงมา
เนี่ยเนี่ย
ลงมาลงมาลงมาพี่จะรอเอง
เนี่ย
พี่
ตีโดนแล้ว
เอา โอ้ยทุกคนหนี
ตีโดนแล้ว
ปืน นี่ตาย
เออ
ตายไปดิ
ยอด
ผมอยากให้มัน
ตีไม่ได้เจ็บเลย
เป็น murder ได้อะ
เออ
เหรียญแค่700เอง
ใครเปิดเพลงวะเนี่ย
เออตีให้อันนี้ก็ได้ เออ
ตัดเลี้ย
สักเรียนได้
มาดีกดแรกเลย
กดรับกดรับ
โอเคพี่เป็น innocent พี่เป็น innocent
อ่ะติดได้สักเรียนมาแล้ว
ผมเป็นไรวะผมไม่รู้อ่ะผมแรกผมมองหน้าจอไม่เห็น
เอาติเป็นเดลเซ้ง ก็ออกดิออกจากหน้าจอที่เราแรกอ่ะ
เสียงเชือดอ่ะ
เข้ามาดิ
วันนี้เราจะมาหาว่าใครเป็นฆาตกรนะครับถ้าใครเคยเล่นก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ตีเขาตายแล้ว
เอ้ยนูบนี่มันมีปืนพี่นูบอีกคนอ่ะ
เองบอกให้ คนที่เองคุยอยู่เป็นฆาตกรบอกแค่นี้แหละ
ไอ้คุย
คนที่ไม่
พี่ยังไงแล้ว
เอ้าตัวละ
<laughs> พี่ฆ่าปิดปากตีตี
นายอำเภอระวังด้วยนูบระวังด้วยนะครับ นูบระวังด้วย
ได้ข่าวว่าวีโดเป็นพันธมิตรอย่างนั้นเหรอเฮ้อ
เพราะว่าตีอยู่ นูบมันเป็นตำรวจอยู่ข้างนอก ไม่น่าพูดเลย เวรกรรม
โอ้ยความแหลกนี่มาอะไรกันเนี่ย
<laughs> เวรกรรมแล้ววุ่นวายไปหมด
พี่วิพี่ฆ่าผมทำไม
ที่เฝ้าปืนอ่ะใครมันจะเก็บปืนได้ขนาดนั้นอ่ะโห
ก็ผู้หญิงไงล่ะ
พี่โชว์เหรอ มีโชว์เฮ้ยฆ่าตีก่อนตีอยู่ในบ้าน
ไม่เป็นไรพี่จะฆ่าตำรวจก่อน
บ้า แล้วยาไม่เกี่ยว
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ไปฆ่านั่นจะมาฆ่าตีทำไมเนี่ยงง
ตีชอบฆ่าเขา
เอ้าก็มันก็ต้องฆ่า
ไอ้นิวบี้อะ
ถ้าไม่ฆ่าก็ ไม่ฆ่าตีก็ไม่ได้แต้มดิเลเวลก็ไม่ขึ้น
ที่มันจะหนีรอดเหรอนี่
พี่ ทีเยอะ ฆาตกรอ่ะ
พี่ปล่อยไปก่อนแล้วกัน
ตีมันอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่บันได
<laughs> มีบันไดงั้นเลย
ขนาดเนี้ย
ขอ
อ่ะพี่
ให้ได้ตีเถอะ
นี่ไง ห้องนี้พี่โยนดิ
โยนเลยล่ะอยู่ใกล้นิดเดียว เอ๊ะ
ปาก
ทำไมไม่โดนวะ
เพื่อน
มาได้ปุ่งปุ่งแถว
พี่ในคอมโยนกดตัวอะไรอ่ะ
กด E
E เหรอ
ใช่
เอ้ยตายเลย
ไม่
คนที่เก็บ
เหลือแค่ผู้หญิงคนเดียว
ปืนตำรวจได้เป็นฮีโร่ เออมันรอดสองคนนะวีต้า
เหรอ
เออ
ก็ที่พี่เห็นแค่ผู้หญิงคนเดียวอะ ทำไมวะ
ยังเป็น innocent อ่ะ
Innocent
ใช่
เอออันนี้พี่พูดจริงอันนี้ Innocent No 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 please stop
พี่ตาย
เหลือกี่คนเนี่ย
พี่ยังไม่ตาย
เหลือกี่คน
ตอนนี้พี่อยู่กับผู้หญิง
ไม่ตอนนี้เหลือกี่คนตีถาม
เกมกับเพื่อนอยู่เนี่ย
พี่ผมอยากเป็น murder อะ
ก็ เล่นเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
innocent อีกแล้ว
ไม่เป็นไรติตีเองเล่นไปเรื่อยๆไง เองก็ได้เป็น
ตาที่สองอ่ะตาที่สองเมื่อกี้ตอนที่ตีแรกของกันอยู่อะแล้วเมื่อกี้รอบที่สองอ่ะไม่ได้แลกไงไอ้รอบที่สองนั่นกับตีเป็น
แล้วพี่ก็ฆ่าตีได้
อ๋อที่มันชื่อว่า BACON ใช่ป่ะ มันใส่กางเกงขาดขาดอ่ะนูบที่มีกล้าม
แล้วใครเป็นตำรวจอ่ะตำรวจไม่มายิงอ่ะ
ตำรวจเป็นคนรัสเซีย ไอ้ที่ตีบอกว่าเดินคนฆ่า
คนรัสเซียแล้วคนรัสเซียอยู่ไหน
นี่ไงอยู่กับตีอยู่
ผมพามันมาที่ดี อยู่แถวนั้นก็หาไม่เจอหรอก
เหมือนที่ตีโดนติดบั๊กเลยว่ะ
ผมล่อมัน
นี่ไงคนรัสเซียมาแล้วเนี่ยวีต้า
ไปเลย สุกาเบลียดคุงเอาเฮ้ยอย่ายิงดิจะไม่ได้เป็นฆาตกรเฮ้ย
แต่เขาไม่ไปอะ บ้านจะมาปุ่งปุ่ง
ไอ้ คนนั้นตำรวจฆ่าผมอ่ะ
แคบ
เอา ตำรวจยิงเองเหรอ
รู้ไหม ผมทำไงให้มันยิงผมรู้ปะ
ทำไง
ผมวิ่งตามมันทุกที่อ่ะ
โอ้ย เองก็ไปกวนมัน
จนกว่าไอ้คนรัสเซียที่มันจะตายใช่ปะ
ผมแกล้งมันไง
เออใช่คนรัสเซียตาย ตีตีเขาเป็นคนเสียสละให้มันเพราะมัน
ผมแกล้ง
แล้วไปแก้มันทำไมอุตส่าห์มันเป็นตำรวจเนี่ยแล้วมันใส่หน้ากากโควิดเนี่ยเป็นไงโหคนหล่อเท่
ยิงปืนไม่เป็น ก็มันไม่ยิงอ่ะมันไม่ยิงมันก็เลยต้องให้ติดมันเลยต้องติตีเลยต้อง
เรื่อง
มอบการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ Roblox
ที่ผมอยากเป็นในเนี่ยอยากเป็นตำรวจ
เอาชนะเฉย
เออดีจบโคตรไวเลย
เคยแบบ ตรวจเลยแล้วอยู่ดีๆมันไม่นี่อ่ะ
อ๋อ
ถึงถึงวิต้ากับที่ตีแต่งตัวเป็นไมค์ครับอ่ะ งง
ผมชอบแบบนี้
โอ้
เหมือนคนอ้วนมากกว่า
เอ๊ะถ้าตอนนี้
Exoticos Macleses
ตรวจเลิกเล่นแล้วนะ
ว้าว เฮ้ยตีตีใจเย็นดิเล่นนานๆไงขนาดพี่เล่นนานๆยังได้เป็นเลย หรือไม่
อินโด
โอ้ย
<laughs>
ตีตีผู้น่าสงสาร
ที่ตีบอกอินโด วิต้าที่ตีบอกอินโดแล้วก็เสียงหายไปเลยอ่ะ
เออเองก็ทนเล่นไปหน่อยดิขนาด
เขียวเขียว
อะไร
เปล่ามันไม่ได้แรงหรอกมันสุ่มโอกาสน้อย เวลาเป็นฆาตกรอ่ะ
แล้วใครเป็นฆาตกรนี่ แล้วจะพามาทำไม แล้วจะพามาทำไม โอ้ยเดี๋ยวพี่ตาย
ไอ้ผมเจอตำรวจ
ต้าเดี๋ยวเองก็ตาย
พี่ตายอีกแล้วอ่ะ
ผมอยาก
What the
ได้ปืนผม กำลังจะได้ปืน
เล่นเองได้ไหม
รอมันตอบอยู่ มันเป็นปืนหนาวอ่ะเอ้ยมันมีดาบให้ด้วยเฮ้ยผมได้เป็นตำรวจ
เหรอ อ้าว
อ้าว
เล่นเลยเล่นเลย
เออโชคดีแล้วกัน
แต่ผมยังไม่
ตีจะ ที่ตีตะโกนลั่นบ้านเลยเนี่ย
ยังค่ะ
เอ๊ะ
ตะโกนทำไม
ผมกลัวโดน
ก็อย่าถือปืนแล้วกันให้เห็นฆาตกรก็เอาเลย
เอ้ยตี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 ไอ้นูเป็นไอ้นูเป็น
หรือไม่ก็
หรือผู้หญิงวะ
ไอ้นูบ้า
เออนิวบี้3.0นิวบี้3.0ตีตี ทำไมไม่ใช้ชิปโหมดเรา
ยิงมันเลยมิวี่ทีร้อยโอเหลือคนเดียวมันมีแค่คนเดียวมิวี่อ่ะ
ยิงเลยเลยมันยืนนิ่งๆมันยืนนิ่งๆมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งๆ
ยิงเลยยิงเลย
เบคอนเหรอ
อืม
ไปเลย ยิง
เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอยู่บนรถถังเนี่ยนั่นไง
เอา ตีโอ้โหตีตีชีฟเหรอ
ขอโทษ
ผมเข้าไปใกล้มันก็ใกล้เกินอ่ะ
เอาไม่ตีหมายถึงว่าให้ไปยืนที่รถถังแล้วก็ยิงมันเออเอาชนะแล้ว แองก่อน
I want to die
พี่ผมกำลังแลกของ
เอาอีกแล้วแรก
ใคร
ขยันเนาะ
ไม่รู้อะ ผมแลก เฮ้ยผมได้ด้วย
ได้แหละ
ได้ดาบน้ำแข็งอ่ะ
อ๋อดาวน้ำแข็ง
เจ๋ง
เออ
เอ้ย
มันเป็นแค่ skin นะพี่ตีไม่มีความสามารถอะไรเลยเป็นแค่
อ๋อ
skin
เฮ้ยผมได้
เหมือนอ้วก
กดอีกแล้วอ่ะ
เอาเอ็งเป็นอะไร
ตำรวจ
ตำรวจ
โอ้ยอย่าเข้าใกล้ตีนะตีผู้บริสุทธิ์
เป็นผู้บริสุทธิ์
ผมจะฆ่าคนมั่วนะ
ถ้าฆ่าคนมั่วเอ็นตายเลยนะในคนที่เอ็นยิงอ่ะก็ตายด้วยอ่ะ
หรือใช่ ใช่ป่าวะ
เอ็นสามครั้งติดแล้วนะสามครั้งติด สามครั้งติด
เอ้ยนี่เนี่ยเออ
พี่ตำรวจมันไม่ยอมขึ้นให้ผมอ่ะ พี่ไม่ฆ่าผมเป็นอ่ะ
เออลงลกลงลกลงลก
เออ
ที่มันมีลานจอดรถกับเออมีคนแอบอยู่มันมีตู้อะนี่เนี่ย
ส้ม
ผมจะฆ่าพี่
เออ
เอาสักอย่างนี้ตีแล้วใครแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
แอบอยู่ในเกาะภูเขาไฟ
ปล่องภูเขาไฟปล่องภูเขาไฟไหนวะ
เออ ไม่ใช่เกาะภูเขาไฟดิ ไม่ได้แอบอยู่ในห้องครัวมันเป็นห้องแร่งๆอ่ะ ห้องใหญ่ๆอ่ะ
ไฟปล่องควันไฟปล่องควันไฟ
เออ มันแอบอยู่ เข้าไปนั่นมันตายแน่นอน
เนลเบ เนลเบเนลเบ
ที่ไปเสียงก่อนปะ
เนลเบ
ไม่ทัน
Yeah I can this
พี่เวต้า ฆ่าผม
ฮะ ไอ้นี่ก็จะแค้นพี่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยววิต้าเอ็มมีมีดขาวเราในเอ็มบอกว่ามีมีดน้อย
ที่สุดอะ พี่ผมได้
โอ้ยให้ตาย
ตำรวจอีกแล้วอะ
ตำรวจอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่เป็นตำรวจสามทาติกเลยนะ
เอ้ยตีตี
พี่เว เดี๋ยวผมถือให้ดู
ไหน เออวันเด
ไม่ใช่ที่ตีไปยิงมั่วนะเอออย่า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 
ผมจะฆ่า
ตีไม่ได้เป็น
ถ้าผมจะตาย
ตีไม่ได้เป็น
ผมจะฆ่า
อาตีพูดดีๆตีไม่ได้เป็น
เดี๋ยว คุณผู้หญิงเดินลงมา
ตีไม่ได้เป็นอ่ะ
ผมกินแล้ว
ใช่ปะวะ
พี่บอกว่าใครเป็นอ่ะผมจะไปแอบ
เอา
แอบ
ไอ้นี่เอ็มมีปืนแท้ๆแต่จะแอบอย่างเดียวไม่ได้นะเฮ้ย
ครับ ผมไม่ผมอยู่ด้านบน
อ๋อ
อืม
เผื่อผมตาย
แล้วมีเป็นฆาตกรวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพี่คุยกับคุณผู้หญิงคนนี้แล้วมัน
นะ
ตีดูจากข้างนอกไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
ชักมีดออกมาแล้วก็ตายคู่เลย เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติตียิงได้แล้วเหรอ
มันบอกให้
โห
ไม่มันบอกให้ฆ่ามันอ่ะ
ไม่แล้วคือพี่ไปยืนต่อหน้ามันแหละพี่ไปยืนแบบ face to face ต่อมันแหละแล้วมันก็ชักมีดขึ้นมาแล้วมันก็ปาดคอพี่ตายแล้วตีก็โซโล่เม็ดกระสุนใส่คอของมันแล้วก็ตายทันที
โซโล่
เหตุการณ์ได้ What the
โอ้ย
เมื่อไหร่ murder เนี่ย
อีกแล้ว อีกแล้ว
ผมเกลียด
วันนี้พี่เป็นสามตาแล้วนะ
เดี๋ยว
พี่เป็นสามตาแล้วนะ
เมื่อกี้สามตาไปแล้วนะรวมอีกหนึ่งพี่เป็นสี่ตา
เออ พี่ตี
เมียง เมียงเมียงบัก บาตาบาปุ่งปุ่ง
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แก้ว
ไม่อะพี่ไม่ฆ่า เฮ้ย นิวบี้เห็นปืนนะคุณผู้หญิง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  เอสยาวปืน
อีกลำบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงนี่ โอ้ยอย่าคิด
ด้าผู้ชายคนนี้ติดมั้งอยู่ในท่อที่มันมีรูแอบได้อะ
แล้วตอนนี้เหลือกี่คนแล้ว เหลือกี่คน
สอง เหลือผู้หญิงกับไอ้คนที่ติดบัสที่ตีบอกอะ
แล้วอีก
พี่อย่าเพิ่งถือมีดดิ
มันเหลือคนเดียวแล้วที่ตีมันอยู่ในท่อคนเดียว
ใช่
ศพเองบอกที่ตีหรือบอกพี่
แล้วมันเดินบักด้วย
อยู่ไหนวะ ตึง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  ไอ้นี่ดูแกว่ะไอ้แจ็ค ไอ้เดี๋ยวฉันจะแบนแกชื่อแกชื่ออะไรวะ เพราะว่าเซิร์ฟที่พี่เคยเล่นเมื่อแต่ก่อนนู่นอ่ะโอ้ยมีคนฆ่ามีคนเป็นฆาตกรตั้ง2,000 กว่า
เออพี่
รอบ
ดีนะที่เราเลือกแมปธนาคารเนี่ยเพราะมันสามารถ มันสแกนว่าใครมีฆาตกรใครมีปืนอะไรอ่ะเพราะที่ตีมันก็เลือกกับตี
ผีแต่มันไม่ค่อยชัวร์นะ
เออ
พี่ผมได้เป็นตำรวจอีกแล้ว
เอา
ตีน้องเอก
ผมได้เป็นตำรวจ
ก็คุย ไม่แต่เองอาจจะแม่นปืนก็ได้เพราะเมื่อกี้เองยังยิงได้เลย
เขาถือปืนอ่ะ
เดี๋ยวตีไปเดินเก็บเหรียญดีกว่า
เฮ้ยคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
เออผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้น
คนเดิมอะคนเดิม
เอาหายหายหายผู้หญิงหาย
ไปแล้ว มันไปแล้วมันไปท่อไปท่อแล้ว
เหนือปะ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ผู้หญิงไหนอ่ะ
อยู่นี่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 ปะวะ
มันไปท่อแล้วมันก็โผล่มาปุ้ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้ชายอ๋ออ๋อท่ออยู่นี่
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่นี่นี่ตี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 ยิงเออนั่นแหละ
ยิง
คนนั้นเหรอ
ใช่คนเดิม
ผมไม่รู้ผมยิงมั่ว
วิต้านี่ตีพูดจริงๆนะว่าตีตายคนเดียวอ่ะ
ก็จริงไงเอกตายคนแรกเลยพี่เห็นผู้หญิงมันชักมีดขึ้นมาแล้วพี่ก็รู้เลยว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นแล้วตีก็ตายต่อหน้าตาพี่เลย
เอตีพิมพ์ดิ
โอ้ย
S D
หืม
S D เว้ยพิมพ์ว่า S D นะที่ตีถ้าที่ตีมี1,000
เออ
บาทอ่ะ
innocent ครับผม
โอ้อินโดเซ็กอีกเหรอ
ตีตีเป็นไร
อยากจะบ้า
เดี๋ยว ไอ้ตี อ๋อนึกว่ามีอะไร เดี๋ยว เอ้ยกูผู้หญิงไอ้ตีตัด no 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 โอ้ย
มันมีผู้หญิงหลายคนนะวีซ่าผู้หญิงหลายคน
ไม่อันนี้พี่โดด
พี่ตีไม่ต้องตกใจได้ปะไม่ต้องตกใจตีเห็นแล้ว BREAKING
เออ
แมปที่มันมีหลอดไฟอ่ะภาพหลอดไฟ